ไทยทึ่ง
ผู้สาวครับ ตอนนี้ผมพามาแอวเจียงใหม่แล้วครับแหม แววนักร้องผมนี่ คงไม่มีครับคุณผู้ชมครับแต่ที่อยากจะร้องเพลงนี้เพราะ Made in Thailand พาคุณผู้ชมแอวเหนือเมืองเจียงใหม่ใจเมียงครับ เพื่อมาจัดอันดับร้านเด็ดๆในย่านท็อปฮิตถนนนิมมานเหมินครับถนนสายเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งเมืองเชียงใหม่ครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพเชื่อมระหว่างถนนห้วยแก้วและก็ถนนสุเทพครับถูกตั้งชื่อตามนามสกุลของนายกีและนางกิมฮอนิมมานเหมินครับคหบดีชาวเชียงใหม่ผู้ริเริ่มและร่วมบริจาคพื้นที่บริเวณเชิงดอยสุเทพเพื่อสร้างมหาวิทยาลัยปัจจุบันถนนสายนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นถนนสุดฮิตที่เต็มไปด้วยร้านกินร้านช็อปรวมถึงที่พักเก๋ๆหลบอยู่ตามตอกซอกซอยให้นักท่องเที่ยวได้มาแอวแวะกินข้าวกินปลากันตั้งแต่เช้ายันค่ำนะแหม แต่ร้านที่พูดถึงมากที่สุดจากบรรดาเจ้าถิ่นและนักท่องเที่ยวต้องยกให้5ร้านนี้ครับ เห็นบรรยากาศร้านนี้ผมนี่อยากจะเป็นโอป้าของสาวๆติ่งเกาหลีซะเหลือเกิน นี่ครับโอ้โหก็ร้าน Seoul Mind ร้านอาหารสไตล์เกาหลีแม้จะเปิดตัวมาได้เพียง1ปีนิดๆแต่ก็โดนใจสาวกคนรักเกาหลีในเมืองเชียงใหม่ที่สุดครับบรรยากาศที่นี่ฟินสุดๆครับเดินเข้ามานี่เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเกาหลีครับเย็นฉ่ำตั้งแต่นอกร้านด้วยไอหมอกบางๆครับและเมื่อเข้ามาด้านในก็ต้องถูกใจกับนี่ครับเมนูอาหารสุดฮิตอย่างไก่ทอดสไตล์เกาหลีที่ได้จากการหมักไก่ข้ามคืนทอดรสหวานเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมีให้เลือก2รสชาติทั้งซอสกระเทียมและก็ซอสเกาหลีนะครับหน้าตาก็ดีครับแหมรสชาติก็เยี่ยมสุดๆเลยล่ะครับ อิ่มของคาวกันไปแล้วครับก็ต้องต่อกับของหวานจัดไปเลยครับบิงซูครับร้าน Seoul Mind นี่เขาโด่งดังเรื่องบิงซูครับและที่สั่งกันมากที่สุดก็ต้องเลมอนเมอแรงบิงซูครับที่ได้รับความคิดมาจากเลมอนชีสพายนะครับนี่ครับตกแต่งด้วยวิปครีมครับที่ burn จนหอมน้ำตาลก่อนเสิร์ฟก่อนทานราดด้วยเลมอนซอสครับอุ้ยสุดยอดไปเลยครับ มาลองความอร่อยของร้าน Seoul Mind กันได้ที่ถนนสิริมังคลาจารย์นะครับซอย 11 เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ มากันที่ร้านนี้ครับซึ่งถ้าถามวัยรุ่นว่าร้านไหนจะบอกกันทุกคนว่าไปร้านกูไปร้านกูครับ <laughs> ไม่ได้พูดจาไม่เพราะนะครับแต่เป็น ร้านที่ทุกคนเรียกติดปากกันว่ากูโรตีครับนี่หรืออีกชื่อที่อย่างเป็นทางการก็คือกูฟิวชั่นโรตีแอนทีนะครับร้านโรตีและร้านชาชักสไตล์ฟิวชั่นสุดฮิตประจำย่านนิมมานเหมินครับที่โด่งดังด้วยเอกลักษณ์การนำโรตีมาสร้างสรรค์ให้เป็นเมนูใหม่ไม่ซ้ำใครครับครองใจชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวได้ยาวนานมากกว่า 9 ปีครับมีเมนูให้เลือกทานเป็นร้อยอย่างเลยครับเมนูคาวก็เด็ดเมนูหวานก็ฟินครับอย่างแรกที่ทุกคนต้องสั่งถ้าแบบคาวก็ต้องโรตีใส่ไข่ดาวกระเพราไก่ครับ ซึ่งเขานำไข่ดาวมาวางบนแป้งโรตีแล้วก็จัดกระเพราไก่เป็นท็อปปิ้งครับอร่อยมากครับเมนูนี้ และถ้าแบบหวานก็ต้องครับโรตีทิชชู่วิปครีมฝอยทองครับแป้งโรตีกรอบบางเฉียบจัดเต็มไปด้วยไส้วิปครีมแล้วก็ฝอยทองครับซึ่งได้ไอเดียมาจากขนมเบื้องแบบไทยๆครับขายดีที่สุดในร้านมาตลอด2ปีครับ ใครที่เคยมาแล้วก็ต้องมาอีกครับแต่ถ้ายังไม่เคยอาจจะเชยได้ครับแหมกูโรตีถนนนิมมานซอย3หาง่ายครับร้านอยู่ปากซอยเปิดทุกวันเช่นกันครับ และแน่นอนครับร้านเด็ดย่านท็อปฮิตถนนนิมมานก็ต้องติด1ใน5นั่นคือไส้กรอกคุณยายครับร้านไส้กรอกรถเข็นแต่เห็นร้านเล็กๆแบบนี้ผมบอกได้เลยครับว่าโอ้โหดังเลยครับแม่รู้จักกันทั้งเมืองเชียงใหม่ขายอยู่ริมถนนลูกค้านี่ล้นจนต้องแจกบัตรคิวเลยทีเดียวซึ่งร้านไส้กรอกคุณยายนี่รายการ Made in Thailand เคยมาถ่ายทำตั้งแต่ปี 2556 ครับวันนั้นขายดียังไงวันนี้ผ่านมา4ปียิ่งขายดีกว่าเก่าครับเพราะคุณภาพนี่ไม่เคยตกครับก็ด้วยความอร่อยของไส้กรอกสูตรโฮมเมดนะครับที่คุณยายปราณีทำเองกับมือทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดวัตถุดิบทำสดๆวันต่อวันครับไส้กรอกคุณยายนี่มีให้เลือกหลากหลายไส้นะครับแต่ที่เป็น signature ก็ต้องไส้กรอกตับกระเทียมครับแล้วก็ไส้กรอกหมูรวนเปรี้ยวนะครับและที่ขายดีที่สุดก็ต้องนี่ครับไส้กรอกหมูวุ้นเส้นครับเรียกว่าเห็นย่างร้อนๆแบบนี้ผมนี่อยากจะกระโดดเข้าไปหาคุณยายเสียเหลือเกินเลยครับมาลองทานไส้กรอกปิ้งร้านอร่อยที่สุดเจ้าหนึ่งของประเทศไทยนะครับร้านไส้กรอกคุณยายอยู่ริมถนนนิมมานซอย 7 ขายทุกวันประมาณบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนครับแต่มาก่อนก็จะดีนะครับเพราะหมดไวครับ มาถึงอันดับที่2ครับร้านเด็ดย่านถนนนิมมานครับคั่วไก่นิมมานครับร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อร่อยและโด่งดังที่สุดเจ้าหนึ่งในเมืองเชียงใหม่ครับแล้วก็เด็ดด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวหอมๆติดกลิ่นกระทะครับแล้วก็โปะด้วยไข่ยิ่งอร่อยครบรสเลยทีเดียว และก็ยังมีอีกหลายเมนูที่เด็ดไม่แพ้กันครับทั้งข้าวซอยไก่หมูสะเต๊ะเรียกว่าทานให้ครบทั้งเซ็ตก็ถึงจะเรียกว่ามาถึงร้านคั่วไก่นิมมานครับ ก็มาลองทานกันได้ครับอยู่นิมมานซอย 17 เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ และร้านที่ฮอตฮิตที่สุดโด่งดังที่สุดเด็ดที่สุดในย่านท็อปฮิตนิมมานกว่าหลายๆคนยกให้เป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะครับโอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวไอเดียเก๋ของพี่แปะที่หยิบเอาดอกอัญชันมาเป็นส่วนผสมในการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวจนได้เส้นที่สีสันสวยงามครับแต่ทำมาจากธรรมชาติ 100% ครับให้รสหวานอร่อยเหนียวนุ่มกำลังดี แล้วก็ทำสดใหม่วันต่อวันนะครับแหมแต่ อะไรอะไรถึงได้ทำให้พี่แป๊ะเขาปิ้งไอเดียเอาดอกอัญชันมาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวได้หรอครับพี่ครับ
พอดีภรรยาชื่อออนอัญชัน
ภรรยาชื่อว่า
ออนอัญชัน
ออนอัญชัน
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าโอเค ก็จะให้ภรรยาเฝ้าแหละร้านเรื่องของเรื่องก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อภรรยาเลยแล้วกันก๋วยเตี๋ยวอัญชันแล้วเราก็เลยมาคิดว่าจะทำยังไงให้มัน match กับชื่อร้านให้มันออกมาดู
ให้มันแมทช์กับชื่ออัญชันนี่แหละ
ใช่แล้วก็เลยได้เส้นออกมาเป็นเส้นอัญชัน
ก็เลย อืม
ซึ่ง character มันก็จะไม่เหมือนเจ้าอื่นซึ่งแน่นอนแล้วเรื่องสีมาก่อนเลย
ครับ
สีไม่เหมือนแล้วก็ประกอบกับว่าช่วงนั้นน่ะเทรนด์ของเรื่องสุขภาพ
ครับ
กำลังมาอัญชันเองเนี่ยมันได้เรื่องคอเลสเตอรอลได้เรื่องของไขมัน
อืม อืม
มันก็เลยประจวบพอดี
ครับ
กับจังหวะตอนนั้นมันก็เลยออกมา ได้ค่อนข้างลงตัว
โอ้
และอีกเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวอัญชันนี่ครับเขาเสิร์ฟพร้อมกับหมูนุ่มครับที่ได้จากการนำหมูสันนอกมาหมักข้ามคืนจนนุ่มลิ้นไม่มีเละนะครับเสิร์ฟมาในรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดยิ่งทำให้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้พิเศษกว่าร้านใครนะครับซึ่งร้านนี้นะครับมีหลายเมนูให้เลือกแต่ที่ลูกค้าชอบทานก็นี่ครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณแห้งครับ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องแห้งนะครับ แต่เมนูประจำร้านที่สั่งกันมากที่สุดก็คือนี่ครับก๋วยเตี๋ยวอัญชันหมูรวมครับ อะไรจะน่าทานขนาดนี้ครับพูดไปจะหาว่าเวอร์ครับต้องมาลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวอัญชันได้ที่ถนนสิริมังคลาจารย์ซอย 9 เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครับ ร้านเด็ดตอนต่อไปเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแต่จะไปตะลุยกันในย่านรอบรั้วมช.นะครับซึ่งมีร้านเด็ดๆเพียบเลยทีเดียวโดยเฉพาะร้านนี้ครับถ้าใครมาครั้งแรกอาจจะมีเรื่องครับ
โคตรโง่ยกมือโคตรเหี้ยใครเหี้ยยกมืออย่างนี้ก็พ่อมึงตายพ่อมึงตายยกมือใครพ่อมึงตายพ่อมึงตายนะ
ไทยทึ่ง